ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง โทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับภพภูมิ หน้า สี่สิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบ หน้าที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ข้อที่เจ็ดสิบเก้า ข้าบดีทั้งหลาย โทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีลห้าประการเหล่านี้ ห้าประการคือ ข้าบดีทั้งหลาย หนึ่ง คนทุศีล มีศีลวิบัติแล้ว ย่อมเข้าถึงความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษข้อที่หนึ่ง แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล สอง เกียรติศัพท์อันชั่วของคนทุศีล มีศีลวิบัติแล้ว ย่อมกระชอนไป นี้เป็นโทษข้อที่สอง แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล สาม คนทุศีล มีศีลวิบัติแล้วจะเข้าไปสู่บริษัทใด คือขัตติยบริษัท พราหมณ์บริษัท ข้าบดีบริษัท หรือสมณะบริษัท ย่อมครั่นครามเก้อเขิน นี้เป็นโทษข้อที่สามแห่งศีลวิบัติ ของคนทุศีล สี่ คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว ย่อมหลงกระทำกาละ นี้เป็นโทษข้อที่สี่ แห่งศีลวิบัติ ของคนทุศีล ห้า คนทุศีล มีศีลวิบัติแล้ว เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก นี้เป็นโทษข้อที่ห้าแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล ข้าบดีทั้งหลาย เหล่านี้แล คือโทษแห่งศีลวิบัติ ของคนทุศีลห้าประการ